ทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ข่าวภูมิภาคประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพบกับผมเช่นเคยหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับผลไม้ที่วางอยู่ข้างๆผมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดนะครับมังคุดเงาะแล้วก็ลองกองนะครับเป็นของทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองนะครับนำมาให้ทีมข่าวภูมิภาคของเราได้ลิ้มชิมรสนะครับซึ่งมีรสชาติหวานอร่อยมากเลยนะครับโดยที่จังหวัดระยองนะครับเขาจะมีการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีเมืองระยองระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับที่ตลาดกลางผลไม้เพื่อการเกษตรตะพงจังหวัดระยองนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องหรือคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวชมได้นะครับแล้วก็ไปอุดหนุนผลไม้ของเกษตรกรที่จังหวัดระยองได้ครับ คุณผู้ชมครับเริ่มข่าวแรกกันด้วย ภาพความสวยงามของวัดชัยวัฒนารามเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีนะครับที่อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งได้ปรับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและก็มีแต่ละปีนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมจำนวนมากแต่ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่จนต้องมีการฟื้นฟูบูรณะส่วนที่เสียหายนะครับโดยส่วนหนึ่งก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกาครับ นาย ดับเบิลยู แพทริก เมอร์ฟี่ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับและนายสหัสภูภูมิ ทิติรัตน์รองอธิบดีกรมศิลปากรนะครับเดินทางไปที่วัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อติดตามความคืบหน้าในการฟื้นฟูบูรณะวัดชัยวัฒนารามนะครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรได้ร่วมกับกองทุนโบราณสถานโลกนะครับโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางกองทุนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเพื่อการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน ยี่สิบสาม ล้านบาทและกองทุนโรเบิร์ต ดับเบิลยู วิลสัน Challenge to Conserve Our Our Heritage นะครับของกองทุนโบราณสถานโลกอีกจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาทในโอกาสนี้ท่านทูตสหรัฐอเมริกานะครับและท่านรองอธิบดีกรมศิลปากรก็ได้ร่วมกันเปิดป้ายโครงการกองทุนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเพื่อการอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมกับเดินตรวจดูการฟื้นฟูบูรณะซึ่งการดำเนินการทั้งเรื่องของการเสริมความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของเขื่อนป้องกันน้ำท่วมและการบูรณะฟื้นฟูบริเวณซุ้มพระเมรุนะครับซึ่งมีลักษณะเป็นหอสูงทรงยอดแหลมจำนวนแปดองค์ซึ่งตั้งอยู่ส่วนระเบียงล้อมรอบเจดีย์ประจำอยู่ทั้งแปดทิศของวัดชัยวัฒนารามซึ่งเบื้องต้นจะซ่อมแซมซุ้มพระเมรุองค์ที่สามทิศใต้และองค์ที่สี่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นการนำร่องก่อนนะครับเพื่อทดลองและศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆของสหรัฐอเมริการองอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่านอกจากสหรัฐอเมริกาจะช่วยเรื่องงบประมาณแล้วนะครับยังได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าช่วยด้วยในการสแกนปรับปรุงระบบโครงสร้างภายในและบริเวณระเบียงรอบนอกให้มีความแข็งแรงโดยส่งผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ไทยนะครับซึ่งการบูรณะซ่อมแซมซุ้มพระเมรุในส่วนที่เหลืออีกหกองค์นั้นนะครับก็จะเร่งดำเนินการต่อเนื่องคาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสี่ปีจึงจะแล้วเสร็จครับ ก็ถือเป็นความร่วมมือที่ดีนะครับระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาในการที่จะบูรณะซ่อมแซมโบราณสถานที่สำคัญของโลกให้อยู่คู่กับโลกนี้ต่อไปนะครับ จากจังหวัดอยุธยาเราไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาไปดูโครงการจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงปุ๋ยอินทรีย์ต้นแบบในการจัดการขยะชุมชนเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนและปุ๋ยอินทรีย์ครับ โดยวันนี้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เดินทางไปดูงานโครงการจัดการขยะเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิงปุ๋ยอินทรีย์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีซึ่งเป็นโครงการต้นแบบที่ทางมหาวิทยาลัยพัฒนาขึ้นซึ่งใช้กระบวนการบำบัดขยะด้วยวิธีเชิงกลชีวกลนะครับโดยใช้วิธีการหมักที่โรงบำบัดทางกลและชีวภาพซึ่งถูกออกแบบให้เป็นโรงปิดที่มีระบบการทำหน้าที่ผสมและเติมอากาศทำให้ประสิทธิภาพการย่อยสลายสูงส่งผลให้ระยะเวลาการย่อยสลายเร็วนะครับโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนจากปกติใช้เวลานานถึง สามถึงเก้า เดือนและขยะที่ได้จะไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับจากนั้นจะนำขยะไปทำการคัดแยกซึ่งจะได้ส่วนประกอบอินทรีย์สารผงละเอียดคือปุ๋ยอินทรีย์และอินทรีย์สารผสมพลาสติกและพลาสติกซึ่งนำไปใช้ประโยชน์เป็นเชื้อเพลิงอัดแท่ง โดยขยะ ห้า ตันเมื่อผ่านกระบวนการจัดการแล้วจะเหลือประมาณ สาม ตัน ได้ปุ๋ยอินทรีย์ สอง ตัน และเชื้อเพลิงอัดแท่ง หนึ่ง ตันนะครับ หากชุมชนจัดการขยะอย่างถูกต้องครบวงจร จะสามารถสร้างมูลค่าจากขยะได้อย่างดีเลยนะครับ โดยต้นทุนการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากขยะจะมีต้นทุนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน เมื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพจะสามารถขายได้ถึง หกพัน บาทต่อตันเลยนะครับ ส่วนเชื้อเพลิงอัดแท่งก็สามารถจำหน่ายให้กับโรงงานที่ใช้เชื้อเพลิงจากถ่านหินได้อีกทางหนึ่งสำหรับต้นทุนในการก่อสร้างส่วนคัดแยกขยะและโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนบาท และสามารถคุ้มทุนได้ภายในระยะเวลา ห้า ปีครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะได้มีพลังงานทางเลือกมากขึ้นนั่นเองครับ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับ ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขในจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการลงมือก่อสร้าง ศูนย์เรียนรู้เกษตร ชีววิถีตามแนวทางพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้ที่สนใจนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ ศูนย์เรียนรู้เกษตรชีววิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ในตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้จะสร้างภายในสำนักงานเทศบาล แต่กองทุนสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้อาสาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ และเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ซึ่งที่ดินบริเวณนี้ชาวบ้านเรียกว่าบ้านแพะดินแดง เพราะมีความแห้งแล้งยากต่อการปลูกต้นไม้หรือผักต่างๆแต่ก็ ทีมงานทางแพทย์ของสาธารณสุขก็ยังคงตั้งใจลงมือทำโดยประสานงานกับเครือข่ายของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงใหม่ หารือร่วมกับแกนนำชุมชนกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานนะครับสำหรับศูนย์การเรียนรู้เกษตรชีววิถีนี้นะครับ ได้นำเอารูปแบบการทำงานตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาบริหารจัดการ เพื่อให้เป็นที่ศึกษาดูงานฝึกอบรมด้านการเกษตร และเป็นแหล่งเก็บเมล็ดพันธุ์พืชผักอินทรีย์พื้นบ้านในชุมชนโดยจัดฐานเรียนรู้ต่างๆ เช่นการปลูกพืชผักสวนสมุนไพรนะครับ ผักพื้นบ้านและการปลูกมะนาวในถังขยะ ซึ่งจะส่งผลให้ชาวบ้านในชุมชนประสบความสำเร็จ สามารถนำความรู้ที่ได้จากสวนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถไปเรียนรู้ได้นะครับ ที่ศูนย์ชีวภาพของเชียงใหม่นะครับ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีพื้นที่ส่วนหนึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมชาติ จึงได้มีการสร้างรูปปั้นเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าห้วยขาแข้ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตั้งอยู่ที่บริเวณสามแยกสแกกรัง ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไปเที่ยวชมกันได้ครับ ช่างกำลังฉาบปูนลงบนรูปปั้นช้างนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรูปปั้นเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าห้วยขาแข้งประกอบด้วยกระทิงควายป่าวัวแดงเสือโคร่งช้างเสือดาวและสมเสร็จโดยนายสมชายเลิศพงภาพรนะครับ เลิศพงภากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเยี่ยมชมการก่อสร้างเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่แห่งห้วยขาแข้งตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีตั้งอยู่บริเวณสามแยกสแกกรังถนนทางหลวงหมายเลขสามสามสามถือว่าเป็นสัตว์ป่าหายากที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งซึ่งเป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และเป็นพื้นที่ที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะครับส่วนความคืบหน้าได้ดำเนินการก่อสร้างไปประมาณร้อยละเก้าสิบแล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าและยังถือได้ว่าเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมๆที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวและนักเรียนนักศึกษาที่ใช้เส้นทางดังกล่าวมักจะแวะเวียนกันมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอีกด้วยครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวให้ติดตามในข่าวภูมิภาคครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
กรมประชาสัมพันธ์เปิดสั่งจองพระอินทร์เป่าสัง สัญลักษณ์ของกรมประชาสัมพันธ์สำหรับบูชา ผู้สนใจสามารถสั่งจองได้ที่ สำนักงานเลขานุการกรมกรมประชาสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สอง สาม สอง สาม ต่อ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ถึง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง สอง ถึง สาม สำนักประชาสัมพันธ์เขต หนึ่ง ถึง แปด หรือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัด โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขากระทรวงการคลัง บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี ของที่ระลึกที่มีตราสัญลักษณ์กรมประชาสัมพันธ์ เลขที่บัญชี ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ กำหนดรับจองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มหน้ามนคนเสราะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้ผลไม้ไทยอย่างทุเรียนกำลังออกสู่ตลาดแล้วทุกปีก็จะมีคนมักซื้อออกไปหารับประทานแล้วก็เจอทุเรียนที่ไม่ได้คุณภาพคือขายไม่ได้ราคาคุณภาพก็ไม่อร่อยส่งผลให้ชื่อเสียงเสียหายดังนั้นปีนี้พ่อค้าแม่ค้าแผงผลไม้ตลาดสูงเนินตลาดเนินสูงนะครับจังหวัดจันทบุรีจึงได้พร้อมใจการติดสติกเกอร์รับประกันคุณภาพทุเรียนจันทบุรีเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับผู้บริโภคครับ ที่ตลาดผลไม้เนินสูงเก่าตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแผงผลไม้ภายในตลาดที่มีกว่า สี่สิบ แผงนะครับต่างพร้อมใจการติดสติกเกอร์รับประกันคุณภาพทุเรียนทุกชนิดที่วางขายเพื่อเป็นการเรียกคืนความมั่นใจในคุณภาพทุเรียนจันทบุรีซึ่งเริ่มขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะครับโดยก่อนหน้านี้เทศบาลตำบลเนินสูงได้เรียกประชุมพ่อค้าแม่ค้าเนื่องจากมีผู้บริโภคร้องเรียนว่าซื้อทุเรียนไปจากตลาดผลไม้เนินสูงแล้วพบว่าเป็นทุเรียนอ่อนนะครับจึงได้หาแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยการติดสติกเกอร์ซึ่งก็ได้ผลทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
เพื่อให้รู้คุณภาพทุเรียนอ่ะ เพราะว่าเขาเจอทุเรียนอ่อนกันเยอะ พวกลูกค้าอะไรเงี้ยเขามาซื้อแล้วเขาก็บ่นว่าทุเรียนอ่อนมั่งอะไรมั่งเงี้ย ทางเทศบาลก็เลยตัดปัญหาว่าถ้าติดสติกเกอร์นี้แล้วจะไม่มีทุเรียนอ่อน มันมีเบอร์โทรอยู่อะค่ะ ลูกค้าสามารถโทรมาติดต่อเราได้ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกค้าประจำเขาก็จะมาอีกครั้งหนึ่งถ้าเรามาเราก็เขาบอกเราเราก็ชดใช้ให้เขาไป เพราะว่าถ้าไปซื้อแบบประเภทข้างทางหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะไม่มีอะไรรับประกัน อันนี้เทศบาลรับประกัน แล้วก็ร้านเรารับประกัน
รู้สึกดีขึ้นเยอะฮะว่ามั่นใจขึ้นเยอะว่าไม่ไม่ถูกหลอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลักษณะ อ่าใช่ถ้ามีปัญหาเรามานั่นได้คุยกับเจ้าของได้ตลอดครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มาตรฐานของจันทบุรีดีขึ้นฮะพ่อค้ามีคล้ายๆมีจริยธรรมมากมากกว่าเดิมเยอะๆมากๆเลยฮะลักษณะเราคุยได้อะไรได้มีปัญหามีอะไรเราเรามาได้ตลอดเวลาครับ
ช่วงนี้ใครไปเที่ยวเมืองจันทร์อยากกินทุเรียนดีมีคุณภาพก็ย้ำกันครับว่าที่ตลาดเนินสูงเก่า เขามีสติกเกอร์รับประกันคุณภาพถ้าไม่อร่อยไม่ดีเขายินดีเปลี่ยนให้นะครับแถมยังมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยก็ไปช่วยอุดหนุนกันได้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้อุปโภคบริโภคชอบทานทุเรียนไปที่จังหวัดจันทบุรีถ้ามีสติกเกอร์ก็อย่าลืมซื้อเป็นของฝากหรือของรับประทานกันได้นะครับ ช่วงนี้พอเริ่มมีฝนโปรยปลายตามราวป่าก็จะมีดอกเห็ดผุดขึ้นมานะครับชาวบ้านก็จะไปเก็บมากินหรือถ้ามีมากก็จะขายเป็นรายได้เสริมอย่างในพื้นที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับตอนนี้เห็ดป่าก็เริ่มมีแล้วแต่เห็ดที่พบที่นี่ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเพราะว่าดอกใหญ่มากหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมเขาเรียกกันว่าเห็ดตีนช้างครับ นี่แหละครับเห็ดตีนช้างหรือเห็ดงวงช้างดอกเขาใหญ่จริงๆอยู่บริเวณราวป่าใกล้กับไร่สับปะรดของคุณเกรียงศักดิ์จีนสกุลชาวบ้านหมู่ห้าตำบลบ้านบึงขึ้นขาวโพลนอยู่เต็มไปหมดกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับมีทั้งดอกที่บานแล้วและดอกตูมส่วนชาวบ้านพบเห็นเขาก็เลย ไปตามเพื่อนบ้านมาช่วยกันเก็บไปกินนะครับแล้วที่เห็นพี่ๆทหารช่วยกันเก็บนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับพี่เขาเป็นหน่วยทหารมวลชนสัมพันธ์ซึ่งลงไปเยี่ยมเยือนคนในพื้นที่พอดีชาวบ้านก็เลยชวนไปเก็บแล้วก็ช่วยกัน เก็บไปกินอย่างนี้นะครับโดยดอกเห็ดที่บานแล้วบางดอกใหญ่กว่าหน้าคนด้วยซ้ำไปส่วนก้านดอกก็ยาวประมาณช่วงศอกได้ดอกเห็ดแต่ละดอกก็หนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับหรือถ้าใหญ่กว่านั้นก็จะหนักถึงประมาณสองกิโลกรัมเลยทีเดียวดอกเห็ดที่ได้ชาวบ้านเขาก็จะแบ่งปันกันไปกินในหมู่บ้านนะครับรวมทั้งยังแบ่งให้พี่ๆทหารเอาไปกินอีกด้วยโดยเห็ดตีนช้างหรือเห็ดงวงช้างชาวบ้านบอกว่ามีรสชาติอร่อยมากคล้ายกับเห็ดเป่าฮื้อส่วนใหญ่ก็จะนำไปทำเมนูเห็ดทอดกรอบต้มยำหรือยำเห็ดดอกเดียวก็กินได้ทั้งครอบครัวแล้วครับ ช่วงนี้ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ในสิบเอ็ดเด็ดทั่วไทยครับ อ๋อยังอยู่กันที่เห็ดนะครับแหมยังยังไม่ไปสิบเอ็ดเด็ดนะครับเป็นเห็ดอีสานนะครับช่วงเข้าหน้าฝนชาวบ้านมีรายได้เพิ่มจากการขายเห็ดริมทางนะครับรายได้วันละ สองพัน ถึง สามพัน บาทเจียวไปติดตามพร้อมกันในหนึ่งในภูธรครับ
บ้านเราก็เป็นบ้านนาฝนตกมาแล้วก็มีของกินจำพวกของเกิดในดินจัดมาเป็นของกินคือเห็ดต่างๆ เห็ดบวกเห็ดกอเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆคือเห็ดกระด้างที่ปลูกเขาเรียก
เมื่อช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานีฝนได้ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่งผลให้เห็ดตามธรรมชาติออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งเห็ดดิน เห็ดโคลน เห็ดไข่ เห็ดละโงก เห็ดผึ้ง เห็ดกอ เห็ดถ่าน และเห็ดเผาะ ตลอดจนหน่อไม้และดอกกระเจียว ได้ออกหน่อผลิดอกมาให้ชาวบ้านคำภูฮี และชาวบ้านยางกระเดาตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีได้เก็บมาประกอบอาหารเมนูต่างๆรับประทานกันในครอบครัวพร้อมกันนี้ยังได้นำวางขายให้ประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาตามเส้นทางอุบลราชธานีตระการพืชผลได้จับจ่ายซื้อเห็ดกันอย่างคึกคักเลือกเห็ดกันอย่างสนุกสนานมันมือทั้งเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดก่อเห็ดโคลนและเห็ดถ่านสำหรับราคาเห็ดโคลนดอกเล็กๆที่ยังบานไม่เต็มที่จะขายในราคากองละหนึ่งร้อยบาทสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านวันละกว่า สองพัน ถึง สามพัน บาทด้านนางนันทนาสาริบูลแม่ค้าขายเห็ดเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นำเห็ดมาวางขายได้เล่าว่าตนเองและครอบครัวออกไปเก็บเห็ดในป่าตามธรรมชาติซึ่งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านโดยจะออกไปเก็บตั้งแต่เช้ามืดซึ่งมีเห็ดทุกชนิดปะปนกันไปและเวลาประมาณเก้าโมงเช้าก็จะออกจากป่านำเห็ดมาวางขายริมทางโดยในหนึ่งวันจะสามารถเก็บเห็ดได้วันละกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมซึ่งจะต้องคัดแยกเห็ดแต่ละชนิดมาวางเป็นกองกองขายโดยในแต่ละวันจะขายสร้างรายได้ถึงวันละ สามพัน บาทเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งก่อนที่จะถึงฤดูทำนา ทีมข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานีรายงาน
แหมวันนี้หนึ่งภูธรมาเร็วกว่า สิบเอ็ด เด็ดนะครับอของจริงนะครับช่วงนี้ยังมีประเด็นอื่นที่น่าสนใจติดตามได้ใน สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
เทศบาลตำบลปะแตอำเภอยะหาจังหวัดยะลาร่วมกับกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมโครงการปันรักให้น้องประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงเรียนสามัคคีโดยการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าเด็กยากจนและด้อยโอกาสซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หลังจากสูญเสียทั้งบิดาและมารดาที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างรายได้ของครอบครัวส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเด็กซึ่งมีจำนวนถึง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโดยจัดนิทรรศการและให้บริการแก่ประชาชนพร้อมแจกอาหารขนมเพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้เด็กๆในพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดราชบุรีมีการจัดประชุมเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดจากโรงงานโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่และผู้แทนของโรงงานบริษัทราชบุรีเอทานอลจำกัดร่วมประชุมที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งโดยมีนายธวัชสุรบาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในการประชุมซึ่งในที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานของอุตสาหกรรมจังหวัดเกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขบ่อเติมอากาศของบ่อระเหยกากอุตสาหกรรมเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็นรบกวนชุมชนข้างเคียงรวมทั้งแผนการดำเนินงานระยะยาวพร้อมทั้งการเยียวยาและดูแลช่วยเหลือชุมชน ที่ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการและสื่อมวลชนกว่า แปดสิบ คนเข้าร่วมหารือพบปะยามเช้าหรือสภากาแฟ ซึ่งพลโทณพลสร้างสมวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วนได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนปรึกษาหารือข้อราชการกระชับความสัมพันธ์อันดีต่อกันนอกจากนี้ยังนำอาวุธยุทโธปกรณ์และผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านภายในหน่วยนำมาแสดงในงานด้วย ปิดท้ายกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ซึ่งจัดการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรชาวนาและชาวสวนชาวไร่ในพื้นที่จำนวน สามร้อย คนโดยการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนาโนละลายช้าแทนการใช้ปุ๋ยเคมีแบบเดิมเพื่อลดต้นทุนการผลิตช่วยเหลือเกษตรกรให้ใช้ปุ๋ยราคาถูกไม่พึ่งพิงปุ๋ยเคมีในท้องตลาดซึ่งมีราคาแพงโดยมีนายสมชัยกมลเทพเทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการอบรม
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือมีคำแนะนำติชมรายการนะครับสามารถติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค เอ็น บี ที ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับและวันนี้เราจะลากันด้วยบรรยากาศพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาชาวไทยภูเขาแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แม่ฮ่องสอนเกมที่สนามกีฬากลางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับมีขบวนเจ้าหน้าที่และนักกีฬา ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศกว่า สองพัน คนในชุดชนเผ่าต่างๆสีสันสวยงามเลยนะครับการแข่งขันกีฬาจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมหนุ่มหน้ามนคนสระกราวเมธีชิมจิวพร้อมด้วยทีมงานข่าวภูมิภาคทุกท่านต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระ